Ps Vita รุ่น 1000 อีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งเป็น งานกล่องด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวอุปกรณ์รายละเอียดจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันในคลิปนี้เลยครับผม ที่สำคัญคือตัวเนี้ยนะเป็นกล่องที่ค่อนข้างสวยแล้วก็คมนะครับ กล่อง งานกล่องสภาพดีมากนะครับ ดูจากกล่องตัวนี้ครับแบบ เก็บค่อนข้างดีนะครับให้ดูรอบๆกล่องนะครับ ก็จะคมนะครับทุกจุดเลย นี่ครับเอาไปตั้งโชว์ไป วางให้ เก็บสะสมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะครับสำหรับกล่องตัวนี้นะครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ ก็จะมีเป็น คู่มือ ต่างๆนะครับ ที่อยู่ภายในกล่องแล้วก็ มีสายชาร์จนะ แต่ว่าตัวนี้เป็นสายชาร์จมีแค่ USB ให้นะครับ USB แล้วก็เป็นหัวรุ่นพันนะครับ ก็จะไม่มีอะแดปเตอร์ชาร์จให้นะครับอันนี้ก็ชาร์จกับ power bank หรือว่าชาร์จกับ หัวอะแดปเตอร์มือถือให้ครับแล้วก็เป็นซอง Air Foam ซองกันกระแทกนะครับ เป็นซองผ้า นุ่มๆ แล้วก็มี คู่มืออีกหนึ่งชิ้นนะครับสำหรับ อุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมี เพียงเท่านี้ครับ สังเกตดูว่ากล่องค่อนข้าง ใหม่เลยนะครับ กล่องรุ่นนี้นะครับที่ได้มา ก็ถือว่าสวยงามมากนะครับสำหรับใครอยากได้งานกล่องที่สวยๆนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ดู ตัวเครื่องนะครับ จะมีเป็นถุงโฟมตัวนี้ให้ด้วยนะครับ เป็นถุงโฟมที่มากับเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นพันนะครับ สังเกตดูนะครับว่าจะ มีขอบจอส้ม นิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าต้องเอาไฟ ส่องจริงๆนะถึงจะเห็น นะครับ ตัวนี้ติดฟิล์มมาเรียบร้อยนะครับ เป็นฟิล์มใสนะครับ แต่จะมี ฟองอากาศบริเวณฟิล์ม แถวๆนี้บ้างนะครับ สังเกตดูนะครับอนาล็อกค่อนข้างสวยเลยนะครับ นี่ครับสองฝั่งเลยนะครับ สวย จอก็มีฟองอากาศมี ฝุ่นรอยขนแมวนะครับ ตามการใช้งานมือสองนะ ปุ่มต่างๆก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านบน ประมาณนี้นะครับ มีSD2 Vita นะครับ ตัวนี้ที่สำคัญเป็นเมม 64 กิกนะครับ ตัวนี้เมม 64 กิก ปุ่มต่างๆอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ นะครับ ด้านหลังนะครับ ประมาณนี้เลย มีฟิล์มติดเรียบร้อยนะครับ เป็นฟิล์มใส ใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับทัชแพด ด้านล่างตัวนี้จะมี serial นะครับ ช่องชาร์จ ช่องหูฟัง serial 1จุดนะครับ ด้านซ้ายด้านขวา ด้านซ้ายนะครับ มีรอยถลอกนิดหน่อยครับ ด้านขวาจะมาตัวนี้เป็นรุ่น Wi-Fi นะครับ จะไม่มีฟิล์มนะครับ โอเค เรามาทดสอบ เปิดเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับ มี PKJ นะครับเรียบร้อย โอเค เดี๋ยวมาทดสอบที่ Setting แล้วกันนะครับ ตัวนี้จะให้ดู network ก่อนนะครับ Wi-Fi Setting นะครับ ใช้งานได้ ปกตินะครับ เดี๋ยวทดสอบ เชื่อม Wi-Fi ให้ดู นะครับ เชื่อม Wi-Fi ได้ปกตินะครับ ก็ test ให้ดูประมาณนี้นะครับโอเค เดี๋ยวเรา มาดูที่ System Information นะครับ นี่ครับเป็น 3.65 นะครับ Capacity คือ 59 กิก Format มาจาก 64 กิก นะครับ ตัวนี้เนี่ย Memory ค่อนข้างจัดเต็มนะครับ 64 กิกเลย นะครับ จะโหลดจะเล่นจะลบอะไรก็ถือว่าทำได้สบายนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูที่ PKGJ นะครับ ว่าสามารถเข้าใช้งานได้ปกติไหม นะครับโอเคมันถามว่าตอนนี้นะครับ เรากด no ไปก่อนนะครับ ตอนนี้เข้าใช้งานได้ปกติ นะครับ บอกความจุเหลือ 25 กิกนะครับ แบตเตอรี่ 100% นะครับ เกมโหลดได้นะครับ ต่อ Wi-Fi โหลดเกมได้ นะครับ ไม่ต้องซื้อแผ่นนะครับ Adrenaline นะครับ Adrenaline อาจจะมีอาการเด้งเล็กน้อยให้เราเข้าใหม่นะครับ ถ้ามัน เด้งเหมือนเมื่อสักครู่นะครับ โอเค เรามาดูว่าใช้งานได้ปกติไหมนะครับ ครับ Adrenaline ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็จะมีเกม GTA Vice City อยู่ 1 เกมนะครับ วิธีออกก็เหมือนเดิมครับ ดับเบิลคลิกตัวนี้ โอเค เกมที่มีในตัวเครื่องนะครับ ก็มี อยู่ประมาณนี้เลยนะครับ มี Metal Gear God of War นะครับ Killzone Gravity Rush นะครับ Dragon Ball Z นะครับ Batman Little Big Planet นะครับ Most Wanted Assassin's Creed นะครับ God Eater Uncharted นะครับ แล้วก็ Red Chase นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทดสอบที่ touchpad ด้านหลังให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่มีเกม FIFA นะ ต้องโหลดเพิ่ม ก็ใช้ Welcome Park ในการทดสอบนะครับ นะครับระบบเสียงอะไรต่างๆใช้งานได้ปกตินะครับ ปุ่ม เพิ่มลดเสียงก็ปกตินะครับ นี่ครับ touch screen ด้านหลังนะ รูปโลกมันจะหมุนตามที่ผม touch นะ ก็คือใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับ touchpad ด้านหลัง โอเค ทดสอบให้ดู ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทดสอบในเกมGod of War แล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นคอลเลกชันก็จะมี 2 ภาคในเวอร์ชันเดียวนะครับ ก็สามารถเลือกเล่นได้ นะสำหรับ God of War มันน่าจะเป็น ตัวเดียวกันกับบน PS3 ไหมไม่แน่ใจนะครับ ครับก็จะมี 2 ภาคนะครับให้ลองเลือกเล่นแล้วก็ ผมเลือกที่ภาคแรกนะครับ จะทดสอบในส่วนของ R-Lock นะครับ แล้วก็ RL ให้ดูนะครับ ว่าใช้งานได้ปกติ ตัวนี้ก็จะเป็นถ้าเป็นในเกม God of War มันจะเป็นแบบกลิ้งนะครับ กลิ้งหลบซ้ายหลบขวานะ ถ้าเป็นในส่วนของ R-Lock ข้างด้านขวานะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาทดสอบมา โอเคครับ เดี๋ยวมาทดสอบในส่วนของการเล่นเกมนะครับ ก็ ให้ดูว่า ปุ่มต่างๆ หรือว่าอนาล็อกใช้งานได้ปกติไหมนะครับ ดูจากอนาล็อกกันนะครับ วิ่งซ้ายขวา เดินหน้าลงปกติครับ ไม่เดินเองนะครับ อันนี้เป็นกลิ้งหลบนะครับ ใช้งานได้ปกติไม่มีเดินเองนะครับ L จะเป็นกันนะครับ ก็ โอเคนะครับสำหรับการเล่นเกมก็จะปกติในทุกส่วนนะครับสำหรับเครื่องนี้ ตัวนี้เป็นรุ่น1000แล้วก็เป็นเมม 64 กิก ด้วยนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 กลางๆนะครับ ประมาณนั้น โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ